สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ มีข่าวมาบอกพี่น้องชาวนา รอต่อไปครับไร่ละพันยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ที่มีการประชุมกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าเรื่องไร่ละพันยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ จากการเปิดเผยของเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ผ่านสื่อนะครับ นางณัฐ จารีอนันตสิน เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเปิดเผยว่า การประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ในวงเล็บครม.สัญจรวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่จะยังไม่ พิจารณาโครงการช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท วงเงิน สามจุดแปด หมื่นล้านบาท เพราะยังติดขั้นตอนการเสนอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เนื่องจาก เรื่องไร่ละพันนะครับ ยังมีขั้นตอน การขอความเห็นจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เสนอประกอบเข้ามาก่อน และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจะต้องเซ็นชื่อ ประกอบความเห็นก่อนที่จะนำเข้าครม.ด้วย จึงคาดว่าโครงการไร่ละพันช่วยชาวนานี้ น่าจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ในการประชุมครั้งหน้าวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ พี่น้องชาวนาก็ต้องรอต่อไปครับ เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เข้าครม.และครม.ยังไม่อนุมัติงบประมาณยังไม่อนุมัติโครงการดังกล่าว ก็จำเป็นจะต้องรอต่อไป เพราะทุกอย่างมีขั้นมีตอนตามระเบียบกฎหมายของทางราชการ แต่อย่างไรก็ตาม รัฐบาลก็ต้องช่วยชาวนาไร่ละพันแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน ผ่านการประชุมนบข ด้านการผลิตนะครับ ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการนบขชุดใหญ่แล้วนะครับ ก็เหลืออีก ขั้นตอนก็คือคณะรัฐมนตรีอนุมัติ งบประมาณอนุมัติโครงการก่อนนะครับ จากนั้น บอร์ดธกสก็จะได้อนุมัติแผนการจ่าย ก็จึงจะประกาศวันโอนออกมาให้พี่น้องชาวนาทราบต่อไป แต่อย่างไรก็ตามขั้นตอนต่างๆก็มีการเลื่อนออกไป ก็จำเป็นก็จะต้องรอกันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงยังไงก็จะได้แน่นอนนะครับ รอไปก่อน อดใจรออีกสักนิดนะครับ พี่น้องชาวนาครับ สำหรับวันนี้นำข่าวมาบอกไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ